<laughs> เห็นหน้ากันมีรอยยิ้มก็ดีแล้ว
<laughs>
ดีกว่าหน้าเน่าๆนะ
<laughs> ของเก่า มาขัดใหม่ แล้วก็ดูเก๋ไก๋ slender
<laughs> อันนี้ก็ ของทิ้งนี่เดี๋ยวมาทำเองนะนี่มาทำเอง ทำเองหมดเลย
เขาเรียกว่าระบบรีไซเคิล
ดีกว่า ไม้เนี่ยถ้าเอาไว้เฉยๆมันก็ไม่มีประโยชน์ก็ ต่อยอดมันแล้วแต่ไอเดียใคร
คุยนอกกรอบแล้วเนี่ย
นอกกรอบ
มีนอกกรอบ
นอกกรอบในโลกแล้ว
นอกกรอบ
เส้นนอกอวกาศ
<laughs>
มันจะมีสองมิติ นอกกรอบ
สถานการณ์เดี๋ยวนี้เป็นสถานการณ์คาบเกี่ยวเป็นลักษณะเหมือนเส้นโค้งเส้นรุ้งเส้นแหว
มันก็มีหลายมิติทั้งการเมืองเนาะ
มีระบบแปรปรวนแม้กระทั่งสุขภาพจิตสุขภาพกาย
การเมืองก็วุ่นวาย
รวมทั้งมลภาวะ
โอ้มีพรรคการเมืองบางพรรคอยู่ได้จะนำเสนอเกี่ยวกับPM 2.5นะ
เหรอพรรคไม่ดังเลย
พรรคไม่ดังกันนะ
นี่แหละพรรคไม่ดังคนไม่ดังเป็นอย่างเงี้ย พรรคไม่ดังคนไม่เด่นเป็นอย่างเงี้ยแหละ
การ <coughs> เรื่องการเมืองมันต้องทำงานเป็นทีมบางคนเก่งมีความสามารถ แต่ไม่มีทีมก็ไปไม่รอด
อันนี้สำคัญ
ผมเห็นพรรคหลายพรรคอยู่นะ เป็นหลายพรรคอยู่
เหมือนสมัยแจ็คหม่าเวลาตั้งก๊กตั้งก๊วนของตัวเองนะ
มานำเสนอ
เขาก็เริ่ม ตั้งเป็นทีม ก่อนที่จะมาเป็นอาลีบาบา
เห็นไหมเวลา ทำงานเป็นทีมเนี่ยคือ ทำเหมือนสัตว์บางประเภทเช่นสิงโต เขาทำงานเป็นทีม
อืม
ความสำเร็จก็ง่ายขึ้น ขยันเหมือนอะไร เหมือนไก่คุ้ยเขี่ยอยู่ตลอด
อืม
มองไกลเหมือนนกพญาเหยี่ยวอินทรี
เออ
เอา ดูไปเรา ในฐานะพลเมืองหนึ่ง พลโลกหนึ่ง โดยเฉพาะแล้วสิ่งที่เราคาดหวังเนาะเหมือนที่เราพูดหลายคลิปแล้วการเมือง เป็นเรื่องผลประโยชน์ หลายๆพรรคก็ไม่เคยเห็นหน้า เอา ชื่อไม่คุ้นก็มี
อืม
<laughs>
เพราะแล้วมันเดือด มันเดือดเก็บความรู้สึกไว้นานไว้เยอะ คนก็อยากจะ ให้สังคมเห็นอาการของการแปรปรวนของทางการเมือง ก็เลยเสด็จออกมาเสนอตัวตนออกมา แต่ส่วนใหญ่แล้วกลุ่มก้อนที่เขาไม่ได้มี พื้นฐานไม่ได้มีหลัก เดิมทีมาเนี่ยก็ลำบากมันก็ได้แต่นโยบาย คนที่มันเลือกมันก็เรียกว่า ของเคยกินนะ มันก็กินของนั่นแหละ
บางกระแสนี่โลกออนไลน์เนี่ยเราก็พยายามที่จะ ใช้การพินิจพิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน บางอย่างก็ประการโจมตีกันโดยเราดูโลกออนไลน์เนาะ ดังนั้นทุกอย่างมันก็ต้อง อย่างว่า ดูให้มันแยบคายหน่อยเป็นพิเคราะห์ ก็คนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่ามันต้องไปด้วยกันได้อะไรแบบกลมผสมกลมกลืนเพราะบางอย่างมันยังดีก็มีอยู่ <coughs> ทุกอย่างมันก็มีดีมีเสีย เนาะที่เราเห็นมา
เคยเห็นไหม ดีใจเวลา มีวิว ไลค์วิวของตัวเองเยอะ แต่เสียใจเวลาถูกคอมเมนต์
จะเป็นอย่างนั้นเด้อ
เห็นไหม เห็นไหม
คนจะเป็นอย่างนั้นนะ
เห็นไหมเห็นไหม คือดีใจนะเวลามีคนดูตัวเองเยอะๆมีคนชื่นชม เสียใจนิดเดียวคือคำคอมเมนต์แม้กระทั่งคำติ
ผู้
นี่คือเสียใจนะ
มนุษย์เนี่ยจะเป็นซะอย่างนั้น ต้องการคำชื่นชม
อ้าวถามว่า คนเนี่ยเหม็นหรือหอม
โดยธรรมชาติเนี่ย โดยเนื้อในของมันคนเนี่ยมันเป็นเรื่องของเหม็น
เหม็นใช่ไหม นี่คือต้องปรุงใช่ไหมล่ะ
ก็ต้องปรุงก็เหมือน ทำไมมนุษย์เนี่ยเวลางานศพทำไมถึงเอาดอกไม้ประดับ
น่ะเห็นไหม
ทำไมเอาเครื่องงามมาประดับมันเป็นของตายมันเป็นของเน่า ถ้ามองภายในมันเป็นของเน่า เขาถึงว่าพระองค์ถึงบอกว่าให้เอามาประดับไป
ปฏิกูล
ประดับสิ่งงามเวลาพูดเป็นการให้พูดเป็นไง พูดให้
พูดจาอ่อนช้อยอ่อนหวาน
ทำไมหน้าตาทำไมถึงยิ้ม
ภาพอ่อนโยน
มันจะได้ไม่เหม็นไง เห็นเพื่อน
คือกลบเกลื่อนในความเป็นสัจธรรมในเชิงปรมัตถ์นะ
ภายนอก ใช่มันเป็นเรื่องจริง ฉะนั้น คำปลอบโยนมันถึงเป็นความสำคัญต่อมนุษย์
เป็นแรงผลักแรงใจแรงกำลัง
นั่นแหละ
ก็ยังดีกว่า การกระทำอะไรที่กระโชกโฮกฮากหรือกระแทกแด่กดัน
ใช ใช่ เขาถึงว่าขวัญมันสำคัญการพูดการจา มนุษย์สานัง
ขวัญกำลัง มันถึงมีพลังในการที่จะขับเคลื่อน
ขวัญสำคัญกว่าอาวุธ
มันคล้ายๆกับเรามีนโยบายแบบ ชูโรงอะไรพวกนี้
ใช่
แต่ทำให้รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้นมา
เป็นซะอย่างนั้น
ทีนี้มันต้องรักษาเกาะของตัวเองนะ ถ้าสมมติว่าสิ่งที่ตัวเองปรารถนากับความเป็นจริงที่มันย้อนแย้งอ่ะ
กะ
เนี่ยอย่างนี้เนี่ย
มันอะไร
ต้องรักษาขวัญเยอะ
มันก็เหมือนการได้มาเนี่ยแหละยากแล้วแต่การที่จะรักษาการได้มายิ่งยากกว่า
นี่
<laughs> นั่นเดียวกัน
เหมือนเมื่อวานนี้ไปหาพันธมิตรหรือก็เรียกว่าเพื่อน
พันธมิตร เพื่อนที่เรียนด้วยกัน
สนิท คือไอ้พวกนี้ก็คือว่าแย้มแล้ว
โอ้เมื่อวาน6 คนก็360 องศาแล้ว
ครบตามจำนวน
360 ปี
แล้วเขาดูไหมเนี่ยเขาดูไหมเนี่ย
ดู
เขาดูเขาต้องได้ยินต้องได้ฟัง
เขาดู ยินเพื่อนมันก็จะมี บัญชานันทภาคเนี่ยทำงานไปรษณีย์ สุรศักดิ์
คือแต่ละคนนี่คือ
ศรีพรหม
กินเกษียณแล้วใช่ไหมเนี่ย
เมื่อวานเขามาทำบัตรผู้สูงอายุนะ คนหนึ่งนะ
อ๋อ แปลว่าได้เงินข้าราชการบำนาญเต็มยศ
เขาถึงบอกว่าแซวอยู่อ้าวเองต้องเลือกพรรคที่เขาให้เงิน ผู้สูงอายุเยอะนะมึง
เออ เออ
กูมีปัญหาอยู่แล้วกูได้เงิน บำนาญมา
อืม
เออมึงพูดถูก ไปเลือกเอาพรรคไหนมา
เออเออ แต่ว่าคนที่ได้บำนาญเนี่ยในนั้นใน6 คนมีเกือบจะทุกคนเหรอ
เออมีทุกคนเมื่อวานนี้
ทุกคนหมายถึงว่าทำงาน
เพื่อนคนหนึ่งก็
แล้วก็ราชการหมดทุกคนเนี่ย
ใช่ใช่ ก็เอาบำเหน็จคนหนึ่งเขาลาออกไปไปรษณีย์นะ อีกคนหนึ่งก็เป็นลูกจ้าง
เออ เออ
เขาก็ได้เงินคนแก่แหละอีกคนนอกนั้นก็จะเป็นข้าราชการ เพื่อนที่อยู่หลังเด็กหลังห้องหมดนั่นไง
เออ
อืม
มีเด็กหน้าห้องคนเดียวเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
มีเด็กหลังห้องหมดแหละ
มีแต่เด็กกวนหลังห้องเท่านั้นเลย
ใช่ได้ดีหมดนะ
มีแต่เป็นหัวหน้า
เออ
มีผอ.อยู่คนเดียว
มีพอ มี
ผอ.อีกคนในนั้น
พออยู่ พออยู่สอง
อ๋อสอง
สอง ไปรษณีย์หนึ่งแล้วความรักการหนึ่ง
เออ
ประมาณ
คือไม่แต่หัวหลักคนว่างั้นเถอะแล้วว่าแต่เป็นผู้นำก็ผู้นำของคน
เออ เอออย่าไปต้องเรียนเก่งหรอก
เนอะ
ให้มีเพื่อนเยอะๆให้มีสัมพันธภาพ
นี่ มิตรภาพเนี่ยมันไร้พรมแดนจริงๆนะ
โอ้ย ได้พึ่งพานะ
อืมนี่แหละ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 
ขาดไม่ได้แล้ว เก่งตัวคนเดียวไปไม่รอดเขาบอกแล้วพรรคการเมืองนะ
เอ อถูกต้องถูกต้อง
เอาเหมือนกันกับเพื่อนมันต้องมีเพื่อนมีฝูง มันก็เป็นในนัยยะหนึ่งของการที่คนอายุ60 ปีขึ้นไปนี่หนึ่งต้องมีเพื่อน
อ่า
ต้องมีเพื่อนโลกออนไลน์มีเพื่อนไปพบปะสังสรรค์บ้าง
มันก็ถึงมีคำพูดว่า ไอ้ อะไรนะไอ้นก
ต้องมีคนมีเพื่อนบ่
นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนนะบินขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เอออันนี้ก็เป็นฉบับของจริง
เราไปหาเพื่อนบ้าง
อืม
เราพบปะ
อย่างนี้มีเพื่อนสนิทสนิทนี่ก็เยอะ
เยอะเยอะ
เออแต่เพื่อนที่ซีปึ๊กกันจริงๆนี่มีน้อย เออ
อย่างว่าภารกิจเนาะภาระงานไปใครเรามัน ว่ากันไม่ได้ละ ไปก็ไปมาเจอกันก็ดีแล้ว
นี่พูดก็พูดนะว่า โลกของ ยุคนี้มันเป็นโลกแห่งความใกล้ชิด
เออมันอยู่ในหน้าจอเนาะ
อ่า
หน้าจอ
ความใกล้ชิดเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้บอกถึงว่าเราต้องไปมาหาสู่กันแล้ว
อืม
มันก็เลย ปฏิสัมพันธ์บางอย่างเนี่ยมันต้องมีการตัดออก
มันคล้ายๆโลกใหม่โลกเมตาเวิร์ส
นี่เมตาเวิร์สเนี่ยไอ้ของไอ้มาร์คซักเกอร์เบิร์กมันมีการ
เออเอ้าอยู่ห้องเรียนเขาให้ทำมาแล้ว
จัดระบบใหม่แล้ว
เออ
ผมยังงงอยู่แล้วมันเป็นยังไงนะ
โอ้เข้าไปมีโลกเสมือน
เนาะ
เออเอาตัวเองเข้าไปมีโลกเสมือนเหมือน ต่อไปเทคโนโลยีในห้องเรียนเขาทำอย่างเงี้ย
เป็นโลกเสมือนจริง
นั่นแหละเราสมบัติจริง
ถ้าเราไปไหนมาไหนก็จะรู้จักกันเลยทีเดียว
โอ้ยมันเป็นหนึ่งเดียว
อยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรทำกับใคร
ใช่ ใช่
เออ
ไอ้คนคิดมันก็ไม่ธรรมดา จินตนาการไม่หยุดยั้งจริงๆ
ก็มันคิดเพื่อที่จะเอาคนทุกคนมาเป็นพลเมืองของเขาอ่ะ
พลเมืองพลโลก
เออใช่
พลเมืองพลโลก
ให้คนสามารถอยู่ใกล้ชิดกันโดยบางประเทศนี่ก็ถึงว่า Wi-Fi ที่อยู่บนฟ้านี่คือเล่นฟรีอ่ะอยู่บ้านเรายังไม่มีอ่ะ
ต่อไปก็จะไม่มีบัตรประชาชน
ก็ใช่ดิ
ฝังชิปแล้วก็เป็นพลเมืองอันเดียวกัน
ก็ปกติต่างประเทศ
เหมือนดูหนังวิทยาศาสตร์นะ สแกนหน้าปั๊บ ปิด
ไปก็ไม่ต้องมาใช้บัตรเข้าขึ้นเครื่องบินก็เสนอหน้าก็ไปได้เลย
เสนอหน้าปั๊บมาจากไหนพลเมืองของประเทศไหน
เงินก็ไม่ต้องใช้ดิเราใช้เงิน คอยเงินบิตเงินอะไรไปเงินออนไลน์ไป
นั่นแหละ ก็จะเป็นอย่างนั้น
เออโลกยุคใหม่เนี่ยบางที่ระบบพวกนี้มันก็ทำให้เกิดสูญพันธุ์ในเรื่องเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ที่ดีงามของมนุษยชาติ
วัฒนธรรมบางอย่างก็ต้องหายไปตามกาล
ถูกตัดรอนเลยว่างั้นเหรอตัดขาดเลยก็ว่าได้
ใช่ มันจะเป็นอย่างนั้นเด้อ
นี่แหละปัญหาสำคัญ ถึงบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่กระโดดเข้ามาในสู่ยุคนี้แล้วรีบเรียนรู้เนี่ย จะได้เปรียบอย่างมหาศาล
โอ้ สำคัญเลยสำคัญ
ในบรรดา4-5 คนที่คุยกันเมื่อวานนี้
เขาทำมันเป็น
เหรอ
เขาจะให้ผมแล้วทำ
จริงๆมันเป็นงานอดิเรกเองที่เขาจะต้อง พยายามจัดการคุยกับตัวเองนะ
เขามาบอกมันทำไม่เป็น
เพราะมันเป็นการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของตัวเองอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพยายามเอามาดีท็อกเพื่อให้คนอื่นเขาได้รับรู้
ใช่
อย่างน้อยๆก็จะรู้ว่ายังมีชีวิตอยู่อะไรพวกนี้
นั่นแหละ ถ้าเราทำเป็น ลง YouTube ตัวเองเนี่ยก็จะ อีกสัก100 ปีก็จะมาเห็น ลูกหลานเห็น
มันเป็นแกลเลอรี่
แกลเลอรี่ชีวิต
ครับ
แกลเลอรี่ชีวิต
มันเป็น secret มันเป็นชีวิต
นั่นแหละ
มันเป็นตำนาน
เป็นห่วงหนึ่งเวลาหนึ่งที่เราได้ร่วมกิจกรรมสังสรรค์กันแล้วก็ร่วม
วันนี้คนพูดอย่างนี้แต่วันหน้าไม่รู้คุณจะพูดยังไง
มันเปลี่ยนไปดิ
นั่น
เวลาเปลี่ยนทุกอย่าง
นั่น
นั่นแหละ
เหมือนแต่ก่อนมีวิวัฒนาการแห่งความสุขที่เคยนั่งล้อมกันตอนนี้ต้องมานั่งล้อมแบบไลฟ์สดกันเพื่อให้คนอื่นเขาได้เห็นว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่
นั่นแหละ เราทำอะไรอยู่
นี่คือวิวัฒนาการ
ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไรเราก็จะได้รู้
ทุกวันเวลาจีบกันฟอดกันก็เนี่ยแหละทางโลกออนไลน์ แต่ความกลมเกลียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้รสชาติ
นี่แหละเขาเรียกเมตาเวิร์ด <laughs> นี่แหละเมตาเวิร์ด
นี่คือข้อเสีย ข้อเสียอย่างมหาศาล
นั่งอยู่ด้วยกันหน้าจอใครหน้าจอมันสังคมก้มหน้า
อันนี้ เคยไปใช้บริการพวกรถสาธารณะใช่ไหมล่ะ
เคยไปนานแล้วล่ะ
นานแล้ว
ตั้งแต่ยังไม่มี
ตั้งแต่มีรถส่วนตัวก็ไม่ได้ขึ้นหรอกทาง
นั่นแหละ
ครับ
มันใช้เวลามาก
นั่นแหละ เวลาขึ้นรถสาธารณะนี่จะเห็นถึงความเห็นแก่ตัวของมนุษย์มากน้อยเนี่ยกับตรงนี้แหละ
จะนั่งไม่นั่ง ยืนไม่ยืน
นี่
ให้เกียรติไม่ให้เกียรติ โดย วัฒนธรรมโดยค่านิยม
เชื่อไหมว่าผมขึ้นรถสาธารณะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน หรือว่ารถทั่วไปเนี่ย
อืมอืม
มีน้อยนักนะที่ผมจะเอาโทรศัพท์มาหยิบก่อน
อืม
วิธีการปฏิบัติตนก็คือนั่งเพื่อที่จะดูใจตัวเอง
อืม
แล้วก็ภาวนา มีบางศาสนานี่ละหมาดถึง5 ครั้ง6 ครั้งใช่ไหมล่ะ
อืม
ของเราเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงละหมาดหรอกแต่ว่าทุกๆ อิริยาบถของเราเนี่ยมันต้องเป็นไปเพื่อการเจริญสติ
อืม บางประเทศเนี่ยที่แถวยุโรปเนาะเมื่อก่อนยังไม่มีมือถือเนี่ย เขาจะดูหนังสืออ่านหนังสือนะ
ถูกต้องอย่างญี่ปุ่นเนี่ย
เขารอขึ้นรถไฟ
รถเมล์เรือไฟเนี่ย
เขาจะอ่านหนังสือนะ
ครับถูกต้อง
แต่ทุกวันในประเทศไทยเราจอใครจอเราก้มไม่สนนะ
อ่านโทรศัพท์
อืม
คุย
อืม
จิ้มพิมพ์
อืม อืม
แชท
อืม
อะไรพวกนี้ มันเลยทำให้วัฒนธรรมแห่งความ
สังคมบริโภคนิยมอืม
เอื้อเฟื้อ เอื้อเฟื้อการช่วยเหลือเจือจุนเนี่ยมันจะเป็นไปในลักษณะว่าต้องขอร้อง
เห็นแก่ตัวมากขึ้น
อ๋อถูกต้องเหมือนจิตอาสาเดี๋ยวนี้ ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นจิตสาธารณะจะดีอยู่อย่างหนึ่ง
อืม spiritual
ข้อเสีย
spirit จิตอาสา จิตอาสาจิตสาธารณะ
พูดก็พูดนะถ้าหากว่า
สำคัญนะ
โลกมันไวกว่าพฤติกรรมของมนุษย์ที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนเนี่ย ต่อไปเนี่ยคนจะอันตรธานต่อกัน
คือลักษณะ
มันจะมีการห้ำหั่นกันง่ายขึ้น ด่ากันเร็วขึ้น
เอ้า
เกลียดกันไวขึ้น โมโหหงุดหงิดงุนง่านรำคาญเร็ว
ก็ออนไลน์
ง่ายขึ้น
มันใช่ต่อไปแหละที่ผ่านมานี่
เหมือนเนี่ยอย่างเช่นใหญ่พูดอะไรก็แล้วแต่ถ้าพูดไปแล้วรู้สึกว่าคันหูคนอื่น
อืม
เขาจะหมั่นไส้ไวขึ้น ไม่ได้ผ่านการพินิจพิจารณาเลย
เอาเรามีเครื่องกรองไง เพราะว่าทุกวันนี้มันเอาความรู้สึกไปเขียนลงจิ้มเลยนะ
เอาทุกคน
เขาเรียกว่า
ไปโพสอะไรในเฟซเนี่ยไม่ถูกใจเขาเนี่ย โกรธเลยเนาะ
ใช่
รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้แหละอันนี้มัน
นั่นแหละ คือเขาเรียกเอา
แม้กระทั่งอิจฉาเนี่ยก็ยังไม่พอใจนะ
อารมณ์เป็นที่ตั้ง เอาอารมณ์และความรู้สึกเป็นที่ตั้งไม่ได้เอาเหตุผล
ถูกถูกถูก
อะไรมีต้นสายปลายเหตุอะไรวิธีพิเคราะห์หรือไม่อย่างไร เออ คิดถูกต้องหรือไม่อย่างไร อันนี้ก็สำคัญนัก
มาจากหลวงพ่อวัดเลย
<laughs> โยมก็เอาเลยแหละจัดการเลย คำพรุสวาทขัดสบถมาเลยแหละ
นี่
บางคนก็
เหมือนบางคนที่มีตำแหน่ง
แค่เดินก้าว 4-5 ก้าวไปก็โพสต์ <laughs> วันนี้จะไปในนอกก็คิดเอ้า
แหกเวกไหว้เวิ้งนี่ก็เป็นแหละได้เรื่องนะ
<laughs> โอ้
นี่คือสำคัญ
ฉะนั้นโลกยุคใหม่ก็ต้องจะทำอะไรก็ให้ คิดพินิจพิเคราะห์เนาะ ไม่ใช่ว่าหุนหันพลันแล่นแล้วก็เอาอารมณ์รู้สึกแล้วก็ซัดลงไปเลย ก็อย่างว่าแหละคำพูดนะ คนมันคิดก่อนมันถึงพูดมันถึงทำดังนั้นการคิดจะทำมันทั้งสามอย่างเนี่ยต้องให้คิดซะก่อนมันถูกต้องหรือไม่อย่างไร
มันเหมือนมันต้องมามันมีคำใหม่ดราม่าดราเมอร์อะไร
เออดราม่าดราม่า
ใครก็แล้วแต่ในยุคนี้ถ้าใครดราม่าเก่งคนนั้นจะมีความโดดเด่นในสังคมโลกโซเชียลออนไลน์
ยอมรับกันเลยหรือ
ก็ถูกไง
อ้าว
อย่างพรรคการเมืองไหนก็แล้วแต่ที่ดราม่าบ่อยๆคนจะเกิดความสนใจ กระแสมาเนี่ยมันจะมีโหนกระแสเกาะกระแสติดกระแสตามกระแส แล้วก็เล่นกระแส
ตก แล้วก็ตกกระแส
แล้วก็จบกระแส
และก็แพ้กระแส เพราะว่ามีกระสุนเยอะ
แหมไปดำโดนโคลนน้ำโขงเลยนะ ไม่ใช่คลื่นทะเลธรรมดา มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ผมต้องบอกว่า
กระแสเนี่ยมันคล้ายดราม่าคล้ายๆวาทกรรมไหม
มันเป็นวาทกรรมอยู่แล้วไง
เนาะ
มันไม่เหมือนกับไฮปาร์คเหมือนสมัยคุณสมัครสุนทรเวชไป พูดดีเบตกับหลวงพ่อปัญญานันทะนะ คนละอย่างกัน
อืม
แต่แปลกนะในสมัยนั้นโอ้โหหลวงพ่อปัญญานันทะกับคุณสมัครสุนทรเวชนะคนไปฟังหลวงพ่อปัญญานันทะเยอะกว่าคุณสมัครสุนทรเวช
อืม อืม
ความมหัศจรรย์สไตล์เดียวกับคนไปฟังท่านพระพยอมในสมัยนั้นนะ โอ้ยังหาฝนแต่เดี๋ยวนี้คนมาฟังที่ไหนอะ โซเชียล
อืม
ใครก็แล้วแต่ที่ไลฟ์สดแล้วมันที่สุดในประเทศนะกูเอาคนนี้ สาระไม่สาระกูไม่สนใจอ่ะ
เพราะอะไร
โอ้
สะใจ
มันไง
มันหนึ่งสะใจเอาความ
เอาความมันเขาว่า ถึงบอกว่าใครก็แล้วแต่มีอารมณ์คนนั้นได้เปรียบ ใครที่เสียอารมณ์ก็เสียเปรียบไป
นี่แหละปัญหาของโลกปัญหาของมนุษย์
เนี่ยเห็นไหม
ปัญหาของมนุษย์นี่ ที่เคยเขียนไว้อยู่ใน YouTube ช็อตลงอยู่ดิแต่
โอ้โหคนหาฝน
อืม
แปลกเนี่ยความสั้นๆในชีวิตของคน
อืม
มันชอบอะไรที่กระชับสั้น
อืม
ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
ที่เราคุยวันนี้เนี่ยมี YouTube ช็อตอยู่นะว่าจะลงอยู่ สิ่งที่ไวที่สุดคืออะไร
ความคิดเนี่ย
ปาก
ปากอ๋อปากไว้
สิ่งที่หนา สิ่งที่หนาที่สุดคืออะไรหน้า
หน้า
สิ่งที่ไวคือปาก แล้วก็สิ่งที่มากที่สุดคืออารมณ์
อารมณ์
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ดีดีดี
เดี๋ยวจะลงวันนี้แหละ
นี่แหละก็บอกว่า
เดี๋ยวจะลง YouTube ช็อต
ทำบุญนี่ได้ชาตินี้เสนอหน้าไอ้ทำบุญเนี่ยได้ชาติหน้าเสนอหน้าได้ชาตินี้
ชาตินี้
เนี่ยเข้าใจนะ
อืม
เข้าใจเข้าใจ
เตรียมไว้แล้ว YouTube Short นะติดตามนะครับ
นี่ถ้าเป็นลักษณะเหมือนหนังสือออนไลน์เนี่ยผมว่าได้เปรียบนะ
อืม
ถ้าเขียนหนังสือขายเนี่ยผมว่าไม่รู้จะหยิบอ่านสัก10 คนหรือเปล่า
ยังกองเพลินเทินทึกอยู่ในห้องนะ
เนี่ยเอามาเสนอให้กับมวลชนก็ได้รับรู้
นั่นแหละ
ถึงบอกว่าเสียดายบางคนจะเป็นบำเหน็จจะเป็นบำนาญไม่ใช่หรอผมต้องบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่ตนเองมีศักยภาพมีคุณภาพนะเสนอให้ลูกให้หลานสอนให้เขาได้รู้ในโลกโซเชียล
อืม อืมเมื่อวาน
เขาเล่นกัน
มันก็ดี ก็ไม่ได้พูดหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้คุยเมื่อวานก็ เพลงที่แต่งเนาะก็เมื่อวานก็หัดร้องเอง ร้องเอง
จริงๆเนี่ยผมอยากให้ร้องเพลงด้วยซ้ำไปนะ
เพลงก็มีอยู่เพลงเมื่อวานก็ร้อง
ดู เผื่อเกิดครูสลาเขาฟังอยู่
สลาไม่ฟังหรอกสลาเขา
ไม่แน่เสมอไป
เขาไม่ฟังเราหรอก
ที่แน่ๆนะเด็กสลาอย่างคุณตั๊กแตนอย่างลุงเจริญมาบอกแถอะไรพวกนี้เขาก็ฟัง เสียลุงเสียอะไรทั้งหลายแหละเนี่ยพวกนี้ เบาบงเบาเบียอะไรพวกเนี้ย
เมื่อวานร้องเพลง
ร้องทั้งนั้นเลยนะ
ร้องเพลงอัดคลิปไว้อยู่เพลง วอนปู่ถลา
นั่น
แล้วก็เพลงสาวเซบังไฟแล้วก็เพลงในวันที่ต้องอำลา3เพลงนะอยู่ในคลิป
เหรอ
เป็น demo ไว้
จะออกซิงเกิลแหละ
ก็จะออกแล้ว ออกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆไปแหละ
นั่นแหละเดี๋ยววันไหนเพื่อนฝูงเขาคงอยากจะฟังแหละว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะร้องเพลงอ่ะ ถ้าวันไหนกระโดดออกมาโอ้ร้องเพลงด้วยรีแลกซ์ลักษณะความเป็นศิลปินบวกกับศิลปะด้วยเนี่ย มันได้อรรถรสนะครับ
จะทำเป็นคาราโอเกะเป็นแบบดิบๆเป็นดิบๆนะไม่ต้องมีดนตรี
ขอฟังเพลงหน่อยเงี้ยเขาบอกอ๋อได้จัดไป ศิลปะดูแล้วพวกนี้มันไม่มีจินตนาการ
มันก็ใช่
อันนี้จริงๆนะ
ศิลปงานศิลปะเป็นคือความงาม เราอย่าไปตีเป็นราคาถ้าเราตีเป็นราคาคุณค่าของศิลปะก็จะหายไป ฉะนั้นศิลปะก็คือสิ่งที่เราจะต้องก็คือ อะไรมันทำให้เรามีความสุขเราก็ทำ ที่ทำมานี่เยอะแยะไปมากเลย กระโต้ก็ยังเป็นศิลปะเหมือนกันนะทำ
มันบอกถึงลักษณะของการใช้ชีวิตที่มี แนวคิดที่ใช้แบบใช้จินตนาการคุ้มค่า
ใช่นะ จริง
ๆคนที่มีศิลปะนะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ไม่มีศิลปะมักจะมองอะไรแล้ว ไม่ค่อยจะทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยเกิดความ หอมหวนเกิดความละมุนละไม เป็นลักษณะหยาบๆกระด้างหน่อย
ๆใช่ เช่นโรงเรียน ผมใช้เวลาวาดภาพอยู่4 เดือนเนี่ย แนว street art wall art เนี่ย มันเป็นศิลปะนะ เขาบอกเป็นจุดเช็คอินในห้องบริเวณเลย ทุกพื้นที่
นั่นน่ะใครมาดูงานเขาก็ชื่นชมไม่ใช่เหรอ
โอ้ต้องขอบคุณที่ ให้เกียรตินะครับ อยู่ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน นะ ตอนนี้ชีวิต
ครับ
พรุ่งนี้ที่ข่าวว่าจะเดินทางไปกทมแล้ว
ทำธุรกิจสำคัญบางประการ
ไม่ได้ไปนานแล้วเมืองศรีวิไลนะ
ใช่ใช่ใช่คือเราไปดูสถานการณ์บ้านเมืองว่าเขาจะอะไรอย่างไร
ตึกรามบ้านช่องยังเหมือนเดิมไหม เขาบอกว่าน้ำจะท่วมฟ้าปลาจะกินดาวจริงหรือไม่อย่างไร กลับมารายงานด้วยนะ ข้าพเจ้าจะได้ผลิตเรือโนอาห์ ได้ขี่ไปหาดาวเหมือนกันไปเก็บดาวดวงใหม่ เราจะไปหาดาวดวงใหม่ด้วยกัน
มันกับ มีเพื่อนในโลกใหม่ ชื่อว่าเอเลี่ยน
<laughs> เอเลี่ยนฝูงบินมันจะอยู่นอกโลก เอาสำหรับวันนี้พอแค่นี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวจิบกาแฟแล้วก็ สุริยันจันทราเหมือนเดิมนะ แค่นี้เนาะ
ครับครับ